อ๋อวันนี้เรามา ทำอะไรกันผู้กอง
วันนี้เอาโต๊ะไม้
กระบอก
กระบอก
ปูนซับ
ปูนซับ
นะครับ
มาส่งลูกค้าที่
โอ้ยบรรยากาศ
อำเภอวัดสิงห์จังหวัดชัยนาท
อำเภอวัดสิงห์จังหวัดชัยนาทครับแถวๆวัดทรงเสวยเนาะ
ว่า
เดี๋ยววันนี้มาดูกันบรรยากาศจะเป็นยังไงโอ้สงสารโต๊ะนี้
เดี๋ยวกำลังทำเพิงอยู่
มาดูกันครับโอ้ย เป็นอย่างนี้แหละครับผม เราชอบไม้เนาะ โอ้สวัสดีครับผม มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้ยสงสารโต๊ะจัง เสร็จง่ายไหมเนี่ย
เสร็จไหม
โอ้นี่ครับนี่ครับนี่ครับเจ้าของตัวจริงมาแล้วครับ เนี่ยสร้างเขาเรียกว่า แลนด์มาร์กกันเนาะอยู่กลางทุ่งโอ้โหโจ๊ะเลยนะครับผม
เป็น
คุณฝนนะครับพยาบาลจากสหรัฐเนี่ยครับ ไม้กระบอกเรามาอยู่นี่นี่เองนะครับไม้เลือกคนจริงๆนะ แล้วเลือกกับ โอ้สถานที่บรรยากาศเยี่ยมมากเลยครับ
ได้ไหม
โอ้โหได้โอ้โหได้มากเลย เด่น สวยงามตระการตาครับพร้อมเนี่ยติดท้องทุ่งนา ห้องนงห้องน้ำโอ้โหทำแบบโจ้เลย
ตอนเย็นๆนะต้องตอนเย็นๆบรรยากาศจะดี
ต้องตอนเย็นใช่ไหมครับ นี่แหละไปอยู่ต่างประเทศนานก็เลยชอบแบบบรรยากาศบ้านอย่างนี้เนาะพอมาอยู่เมืองไทยก็เนรมิตได้เลย เนาะ
พรุ่งนี้ก็ขึ้นแต่มั่งคงแล้วค่ะ
ค่ะ
ดังนั้นเราก็ต้องเอาผ้าห่ม คลุมไว้สักหน่อยครับ
มีผ้าค่ะ
ผมลงแลกเกอร์ไว้หนาเลย เพื่อที่จะให้มัน
เห็นในนั้นแล้วสวยมากเลย
สวยเราเห็นตัวจริงเป็นไงก็ไม่รู้
ขอบคุณมาก
โอ้ยผมมือสมัครเล่นนะแต่ทำสุดฝีมือแล้วเนี่ย
มืออาชีพแล้ว
โอ้โห
สมัครเล่นแต่ตอนนี้ไม่ใช่
นี่ครับนี่ครับ มันบิดหรือเปล่าโซ่ นี่นะครับ คุณฝนนะครับโอ้โห บ้านก็ เนี่ยอยู่แบบ ซื้อบ้านทองดาวมาหลังนึงนะครับผม เนี่ยบ้านทองดาวไปซื้อมาจากไหนครับเนี่ย
จากกำแพงเพชร
โอ้จากกำแพงเพชรนะครับ เห็นไหม เขาอยู่อย่างนี้ครับ แล้วคุณฝนกลับสหรัฐวันไหนครับเนี่ย
เมษา22
เมษา22ครับก็ยังได้เล่นสงกรานต์เนาะ
ใช่ค่ะเล่นสงกรานต์ก่อน
เอาสีสัน กลับต่างประเทศก่อนจะได้ ผิวเข้มๆหน่อยเนาะ
โอ้ตัวนี้ก็ดำมาก
<laughs> ต้อง ถ้าอย่างนั้นซื้อไม้ขุดล้อมด้วย มั่งมีปูนซับอะไรก็
อุ้ยตายที่ร้านนั้นใช่ไหมล่ะที่ไปรีวิว
โอ้โหโจ้เลย เอาไม้มงคลมาไม้ปูนซับบ้าง พวกอะไรนะไอ้ว่าน้ำโขงอะไรนะครับผมไม้ขุดล้อมที่สวยมาสัก2-3 ต้นพอนี้ไม่เป็นร่มเงานะโจ้เลย เพราะว่า คุณฝนเขาชอบไม้ชอบนี่แหละครับชอบสะสมนะครับตรงนี้โอ้โหเหมาะเลย โอ้โห นะครับ นี่บรรยากาศดี อันนี้ต้นอะไรครับ
พยุงกับกัลปพฤกษ์ค่ะ
เนี่ยเห็นไหม ปลูกต้นไม้พยุงกัลปพฤกษ์ด้วย
ค่ะ
นะครับ
ก็ครบรอบ 1 ปีพอดี
ล้อมรอบเลยเนาะ
ใช่ค่ะ ล้อมรอบ
โอ้โห หลายคนหลายท่านนะครับ เนี่ย ลุงป้าน้าอาให้ชมนะครับผม นี่ครับ คือเขาเรียกว่าให้ชมเป็นแนวทางเนาะ เผื่อท่านไหนชอบทำสไตล์แบบนี้เนาะ อยู่บ้านนี่แหละ กลางทุ่งนานี่แหละครับ
คนบ้านๆ
ครับ แบบบ้านๆ
ว่าเราจะไปอยู่ที่ไหน มันที่ไหนก็ไม่ดีเหมือนบ้านเรา
ใช่ครับ
มันกึ่งกลางเลย เออ พอมันขึ้นกึ่งกลางแล้วมันหนัก
เป็นไง
ลอก เดี๋ยว ลอกขึ้นไม่ไหว ถอย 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 ถอย
สวย
หนักครับ
โจ้เลย
ได้ไหม
หมดแล้วครับ มีแค่ชิ้นเดียวนะครับ
ใช่ หมดแล้ว
ไปหาเถอะ จะไปหาที่ไหน
ใช่
<laughs> หมดแล้วผู้กอง พลิกแผ่นดินหาเถอะ
ได้มาแล้ว ใช่ เขาได้มาแล้ว
ไม้กระบกหรือ
เราก็หาให้เขาไม่ได้
พูนทรัพย์นะครับ ภาษาไม้ขุดล้อมนะครับ บอกว่า
ขึ้นไปยืนข้างบน
ภาษาอีสานเขาบอกว่าไม้บก ไม้ตะบก ไม้กระบก แต่ภาษากลางเขาก็ว่ากระบกเนาะ
ใช่
แต่ถ้าหลักการไม้ขุดล้อมคือไม้พูนทรัพย์นะครับ เป็นโต๊ะพูนทรัพย์ เนี่ย วันนี้ทีมช่างเรา
เลื่อนเชือกไปทางนี้ไม่ได้
เป็นทั้งช่างผ่า เป็นทั้งช่างผ่า เป็นทั้งช่างยกไม้ทีนี้ เอา
เลื่อนได้ไหมล่ะ
เลื่อนได้ไหม ไม่ได้ เอาขึ้นไหม
โอ้โห มันไม่ได้
เดี๋ยว
ไม่ได้ลงเลยทีแรกลงตรงนั้นน่ะ
เออ
ต่อไปผู้กองต้องซื้อนี่แล้วนี่ รถเงียบ
เอาเลื่อนนิดหน่อยไป
เงียบเล็ก ให้จบจบไปเลย
ใช่
นี่นะครับ บรรยากาศกลางทุ่งเลย โอ้โห